แม่พี่น้องจ้า ฝนก็ตก เห็ดก็หลาย มีดก็หาย พุ้นน่ะ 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 เฮ้ย ข้อยสะออนหลายพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง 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 ฝนก็ตก โทรศัพท์สิพังละ โอ้ย ทั้งสั่น ทั้งฟ้าวนำเห็ด ทั้งสั่น เห็นเห็ดหลายจ้า <laughs> อันยะ สั่นปานใด สั่นจนมีดหาย โอ้ย เหลือสะออนมีดคู่ใจข้อย อันนี้มันน้อยไปนะ พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ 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 โฟกัส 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 โอ้ย แม่พี่น้อง ซอยน้องแป้งเก็บเห็ดแหน่ ขาแม่ มาดึก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ปูด สะออนหลาย พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย สะออนเห็ด อุยุอาญะ เปียกกะเปียก โอ้ย ให้ลุงป้าน้าอาค่ะ ดู ดูมันอยู่ใต้ต้นไม้ เดี๋ยวแม่แป้งเก็บก่อน นี่จ้ะ เด้อ โยนใส่ถุงเลยนะ นะ ดอก ใครนอน นอนถ่ายเอา อยากให้เห็นนำเนาะ ฝนก็ตก นะ ป๊าด โอ้ สะออนบ่ สะออนบ่ นอนถ่ายให้เบิ่งคักๆ กองนี่ เนี่ย โอ้ย โอ้ สะออนบ่ โอ้ย หาสิคะลูก ฝนตกแฮงแล้วจ้ะ ตกแฮงแล้วฝน ดึงเอา ดึงเอา ฟ้าวหลาย พุ้นน่ะ ของมาอยู่อายเนี่ย พุ้นน่ะ ฝนตกแฮงแล้ว ข่อยเก็บโทรศัพท์ข่อยก่อน เปียกหลาย ฝนตกแฮงก็ว่า สะออนหลาย พ่อแม่พี่น้อง ข่อยดึงกองอ้อยเงาะไว้นี่ละ นี่ เบิ่งดู ไม่เอาแต่ดอกใหญ่ๆ แล้วค่อย ดอกบักเอฟบักอับ หลายโพด หลาย หลายกระดอ หลาย ดอกบักเอฟบักอับ อับแอบ <laughs> ค่ะ ปูด ข่อยเบิดหม่องเว้า งามเนาะ อันน้อยๆ เนี่ยค่ะ เก็บไว้ให้สัตว์กินเนาะ มันเละแล้ว พุ้น เก็บเห็ดจนมีดข่อยเสีย มีดข่อยหาย แม่แป้งคงสิดึงเอา ดึงเอา บ่ได้ตัดขาดอกจ้ะ เบิ่งดู พญาเห็ด เดี๋ยวเปิดให้ก่อน เบิ่งก่อน ดึง เอ้ย พญาเห็ดตัวนี้ ปาด คุณอ่ะ นี่กองไว้ บ่ได้ตัดขาดอกจ้ะ เห็ดหาย อ๋อ เห็ดหาย มีดหาย แอบคักแอบแน่ ต้นไม้นะเด้อ เนี่ย อยู่ใกล้ๆกันเลยจ้ะ เปิดหญ้าเอา เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอาเนาะ ถอนไว้ก่อน พี่น้อง ลูกสาวข่อยไปเด็ดได้ ว้าย โคตรเห็ด พู้นน่ะ อืด ใหญ่กว่ามือข่อยจน